Brainrot ทุกคนสังเกตเห็นเงินผมไหมแล้วก็ปืนใหม่ ราคา สองจุดห้า พันล้าน billion ไม่ใช่สิ trillion เออ และนี่คือตัวในบ้านผม ซึ่งไอ้ลาซิโกล่าตัวที่โหดที่สุดในบ้านผมอะ ได้มาจากคนที่อยู่ในปกคลิป คนที่ผมเอาไปทำปกคลิปจากคลิปที่แล้วอะ คือแบบว่าโคตรโหด พี่เขาโคตรใจจีใจดี เออ นั่นแหละ วันนี้วันนี้วันนี้ผมมาทำอะไรดี เอิมวันนี้ผมก็จะเอาให้ตัวหน้าฐานผมเวลร้อยไปเลย เออ ผมเพิ่งรู้แล้วว่าไอตัวหน้าฐานมัน มันมีระดับด้วย ผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ เออ นั่นแหละ ตอนที่ผมเพิ่งอัปเกรดอะตอนที่ผมเพิ่งเรื่องแรกๆ แล้วมันก็มีอัปเดตอีเวนต์ Blood Moon มาด้วย ยิง Blood Moon ตัวหนึ่งเท่ากับหนึ่งบัตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งเออ ขอเรียกเป็นลูกสีแดงแล้วกัน ก็คือไอตัวที่มันติด Blood Moon อะมันจะเป็นตัววงกลมสีแดงๆ เป็นตัว brainrot ที่มีออร่าวงกลมสีแดงๆอยู่ข้างใน เออ นั่นแหละ ชิมแปน นี่ มันจะเป็นรูปแบบนี้ และผมก็อยากได้ลาลาเอสเซซิโกล่าแบบ diamond นี่ ผมสะสมได้หกสิบเก้าแล้ว อีกประมาณสามสิบกว่าๆผมก็จะซื้อลายลาเอเซซิโกล่า diamond ได้แล้ว นี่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 เพื่อนผม สวัสดีเพื่อนมาวิน มาวินกินไก่ทอด สงสัยผมแต่งตัวใหม่เพื่อนจำไม่ได้ ใครวะเนี่ย X X D มาวิน เพื่อนไม่สนใจเราเลยอะ เฮ้ยไม่เอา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 หนีเลยหนีเลย เพื่อนไม่สนใจผมสงสัยเพื่อน เพื่อนกำลังรอยิงตัวดีๆอยู่ เพื่อนพิมพ์หรือเปล่านั่นอะ เออ อะไรมีผลไม้อะไรมาบ้าง เออ มันไม่มีผลไม้อะไรมาดีๆเลย แต่ผมตกลงกับทุกคนแล้วว่าไอ้ตัวหน้าฐานผมต้องเลเวลหนึ่งร้อยให้ได้ เอาอาหารไปกินซะ สงสัยเพื่อนจะไม่สนใจผมเลย ขอไปคุยกับเพื่อนใหม่แป๊บ เพื่อนคงจำผมไม่ได้จริงๆแหละ มาวินกินไก่ทอด อุ้ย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 เดี๋ยวสิ เดี๋ยวคน เดี๋ยวทุกคนเห็นชื่อจริงผม ผมไม่เปิดชื่อจริงให้ เฮ้ย ผมไม่เปิดชื่อเล่นให้ใครดูหรอก ยกเว้นทุกคนจะหยุดคลิปทันแล้วดูชื่อผม น้องแมวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อือหือ เสียงกบกูหมด เฮ้ย เบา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  เบาได้เบาเด้อ อยากได้แมวสักตัว คือตั้งแต่ที่ผมเริ่มมา ไอ้แมวมัน เฮ้ย ไอ้แมว ให้เยอะ ให้สามจุดห้า billion เลยเหรอ อยากได้ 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 อสูรติดแมวไหม อสูรคือตัวไหน อืม อสูรคือบอมบินี่กูซีนี่ อสูรคือกูซีนี่ โอ้โห อืม ช่วยเดี๋ยวช่วย เอาไปสิเพื่อน บอมบินี่กูซีนี่ เฮ้ย เพื่อนไปเอาบอมบินี่กูซีนี่เหรอ นี่ผมหาให้เลยนะเพื่อน เอาไป จำไม่ได้ก็อยากจะให้แหละ แต่งตัวใหม่เนาะ เออ แต่งตัวใหม่จำไม่ได้หรอก นึกว่า นึกว่าบอมบาดิโลโคโคดิโลมา อสูรกันเนิร์ดอยู่ เอ้ย เอ้ย อะ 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 อ่า อสูร อสูรกำ อสูรมาสองรอบติดแล้วนะ โกโลโบฟุตโตติโล ไอตัวนี้นี่แหละ เผาไปซะ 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 โกโลโบฟุตโตติโล โกลูโป้ให้เงินเท่าไหร่โกลูโป้ โกลูโป้ฟุตโตติโล โกลูโป้ให้เงินสองล้านเอง โกลูโป้เอาโกลูโป้ออกเอาโกลูโป้ อย่าบังโกลูโป้ออกเอาโกลูโป้ออก แล้วเอายีราฟเข้ามาคืน ไม่ใช่ เอาโกลูโป้ออก ไก่โฟเอาโกลูโป้ออกให้ได้ กว่าจะออก ได้ เอาโกลูโป้ไปให้เพื่อนดีกว่า อันนี้นะเอาไปตั้งตัว เพื่อนรีบวิ่งไปบ้านอย่างเร็วเลย บัตรมูลจะมาใน เฮ้ยอสูรกำเนิดเยอะเกินไปแล้วนะ อสูรอยู่ไหน เฮ้ยไม่เห็นมีตัวเลย มันหายไปไหนโดนคุมกำเนิด เอาไปเอาไปเอาไป ชิโกลีเนวอร์ อะไรวะ ชิโกลีนี่วอเตอร์เมลี่เออนั่นแหละชิโกลีนี่วอเตอร์เมลี่ เพื่อนฉันอยู่ไหน เพื่อนเอาไปเพื่อนอย่าหนีมันมันห้าแสน เพื่อนฉันชื่อว่ามาวิน อยากได้ไอ้แมวอ่ะ แต่ตอนที่ไอ้แมวมันมา ตอนนั้นปืนผมยังกากอยู่เลย ผมไม่สามารถสู้ได้ เอา แมวเออเออตัวผมติด น้องแมวจบแล้วโอ้ แป๊บเดียวเอง อุดิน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 ดุนเราเลเวลเจ็ดสิบเก้า ผมทำผมต้องทำการให้มันเลเวลผมต้องทำให้มันเลเวลเจ็ดสิบไม่ใช่แปดสิบให้ได้เออ ร้านอาหาร เอาให้ตัวหน้าบ้าน ซื้อมาให้หมดเลย ลูกพีช ลูกแพร เวลไม่อัพ ยากโคตรยากเย็น เฮ้ย บอมบินี่กุซีนี่ ฉันต้องการเอาไปให้เพื่อน เอาไปซะ เฮ้ย ฉันต้องการให้บอมบินี่เพื่อน มาวิน เนื่องจากแกไม่รู้จักฉัน ฉันก็จะให้ของแก เอาไปซะ โอเค เอาสัมผัส ขายสินค้าทั้งหมด ฟื้นฟูตอนนี้คืออะไรอะ สปามิติก สปามิติก มิติกคือตัวไหน ผมเคยมีฟิโก้ เอิ่ม ที่ ผมเคยมีตัวไหนที่มันหายากๆบ้าง โกโลโปผมเคยมี เอิ่ม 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 โอเค เอสซิซิโกล่า ล่า เอสซิซิโกล่า ซิโกล่า ชุงชุงชุงซาฮูจะจะจะโซดินดิน ดิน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  รอ รอร้านผลไม้ลีดีกว่า เออ ลาซิโกล่าเรากางแขนอะ โรงเรียน โรงเรียนอะ โรงเรียนอีซุก ใครคือโรงเรียนอีซุก ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกนะ โอ้โห สองบิลเลียนอย่างเร็ว เราจะฟาร์มเงินในตัวด้วยแล้วเราก็จะ อะไรมา อสูรถือกำเนิดแล้ว แล้วร้านผลไม้ก็รีอ่ะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวกำจัดอสูรก่อน ฉันต้องการเอาอสูรให้เพื่อนคนเดียว ทุกคนจะอิจฉาฉัน แล้วอสูรไปไหนอ่ะ อสูรไปไหน เดี๋ยว บัตรมูลในอีก ยี่สิบห้าวิ เออ อสูรไม่มีไม่ต้องให้เพื่อนหรอก เพื่อนน่าจะฟาร์มเองได้ละ อ๋อ ไอ้นั่นน่ะมันฟาร์มอสูรไปแล้ว มัน นั่นไงอสูร เอาอสูรไม่ได้ ขอโทษนะเพื่อน มันไม่โผล่ให้เห็น โอเค บัตรมูลเริ่มขึ้นแล้ว โอเค มีอะไรมาขายบ้าง โอเค ดีสุดคือสามสิบล้าน เออ โอเค เดียวมันจะเลเวลแปดสิบแล้วมันก็ไม่เออ แล้วผมได้ตัวไหนวะ เออ อีเวนต์บัตรมูล ผมก็ต้องฟาร์มตัวบัตรมูล เพราะผมอยากซื้อเอสเปรสโซ่ซินยูไม่ใช่ ผม ผมต้องการหนึ่งร้อยบัตรมูล ผมจะซื้อลาซิโกล่า ไป ขอฟาร์มแป๊บ โอเค อีเวนต์บัตรมูลหมดแล้ว แต่ผมจะเอา เอาตัว เอา เออ เอาอาหารมาให้ เฮ้ย เป็นบัลเลรีน่าแล้ว แล้วก็ตอนนี้เลเวลแปดสิบเอ็ดแล้ว เขาบอกว่าให้มาขายของตรงนี้ โอเค ขายไปเลย ขายยังไงตัวเพื่อนเป็นไร เพื่อนอยากได้เหรอ เพื่อนอยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไหม เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินหนี เฮ้ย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 ขอ ขอ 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 เพื่อน ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ เอา เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เออ นั่นแหละ ได้สตรอเบอรี่ฟลามิงโก้แล้ว สตรอเบอรี่ฟลามิงโก้ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย คอยรอ เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย ต้องเก็บให้ได้ ต้องเก็บให้ได้ ยีราฟ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย คอยรอ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ซื้อลาซิโกล่าได้แล้ว โอ้โห แล้วทำไมตัวมันไม่ติดมือผมเนี่ย แต่ยังไงเถอะ โคตรโหด แถมเป็นแบบ เอช ดี แถมเป็นแบบ เอช ดี ด้วย โอ้โห หนึ่ง billion นะฮะ โคตรโหด โคตรโหด โคตรอันตราย เดี๋ยวไก่ฟาร์มหมดเลยเหรอ เดี๋ยวสิ สตรอเบอรี่ผมอยู่ไหน เดี๋ยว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  อืม สตรอเบอรี่ผม นี่ไงสตรอเบอรี่พามิงโก้ พาม เออ นั่นแหละ เป็นยังไงล่ะ เอาไปเพื่อน ยังมีอีกตัวไก่โซ อยู่นิ่งๆเพื่อน ยังมีอีกตัวไก่โซ เอาไป ไก่โซ ยังมีอีกตัวไก่โซ ไม่ใช่ไก่โซกูรูโปแล้ว อะไรวะเมื่อกี้ สีลุง มาอีกแล้ว เอาไปขายซะ มาที่บ้านผมกันเถอะ แป๊บเดียวอสูรกำเนิดอีกแล้ว ไม่ต้องแย่งใคร เอาเองได้ อันนั้นอีกละ รอจังหวะ รอจังหวะ แล้วก็ไปเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่เติมโรบัค โอเค มีอะไรมาขายบ้างนะ โอเคมาขาย พายุหิมะได้เริ่มขึ้นแล้ว ให้ไปเลย ให้ไปเลยเวลแปดสิบสอง ให้เงินหกหกล้าน โกลูโปอีกแล้ว ผมจะเอาโตลูโปไปให้เพื่อนแล้วกัน โกลูโปฟุตโตติโล เอาไปให้เพื่อนดีกว่า ทำบุญ ทำบุญ มั้ง เฮ้ย ฟุตโตติ โกลีนี่ เอาไปสองตัวเลยปะ เฮ้ย มาอีกแล้ว ไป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  ฟามิงโก้ ไอ้นี่มันได้เยอะแล้ว เราต้องให้คนอื่นบ้าง สตรอเบอรี่ฟามิงโก้ สุดจริง เอ้ย บั๊กไปแล้ว ไก่ฟาน ไก่ฟาน เอาไปให้เพื่อนดีกว่า เดี๋ยวไอ้นั่นมาเห็น เพื่อนไม่คิดจะฟาร์มอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ ไอ้ชิมแปนซีนี่เพื่อนอะ เพื่อนดูนิ่งๆ เอาไปไหนแล้วล่ะ โอ้ ผู้เล่นใหม่เขาต้องช่วยกัน เฮ้ย ลาเอเซสิกว่า ลามาส่งตัว ลามาสองตัว ลามาสองตัว เอาลาตัวแรกก่อนแล้วกัน ลาตัวที่สองไม่เอา เล็งตัวแรกเพื่อน ผมเล็งตัวแรก ลาเอสเซซิโกล่ามาสองตัวติด เป็นไปบ่ได้ เดี๋ยวบัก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 เฮ้ยบักได้บัก ถ้ายิงมักจะบักอะ ลาผม ผมต้องได้ลาเอเซซิโกล่า ผมเล็งตัวแรกอยู่ ผมเล็งตัวแรกอยู่ ผมเล็ง เอ้ย ผมน่าจะได้ตัวเดียวแหละ ลาตัวที่สอง กูตัวที่สองไม่น่าได้ ปล่อยไปเถอะ ปล่อย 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 แต่ยังดีที่ผมได้ลาตัวแรกนะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ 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 อันนี้ไง ลาเอเซซิโกล่า ซิโกล่า ทำไมเงินมันให้ไม่เท่ากัน ผมมีซิโกล่าสามตัว ลาซิโกล่า ลาเอเซซิโกล่า เอเซซิโกล่า อันนี้คือบ้านเพื่อนเนาะ บ้านเพื่อนดูจนมาก มั้ง เอาเอาเอาทำบุญ เอาสตรอเบอรี่ไปให้เพื่อน เออ เรามาทำกันเถอะ ไอ ไอตัวข้างหน้าบ้านที่เราจะเวลร้อยกันอะ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ หกพัน หก หก trillion เออ ไม่อยากเติม Robux โอเค ไม่สนใจอสูรละ เฮ้ย รีใหม่เร็วจัง ซื้อมาให้หมด โอเค อ่า เออ ตัดไปตอนมันเวลเก้าสิบเลยแล้วกัน เอาละผมจะบอกว่า ผมจะฟาร์มให้ถึงแค่เวลเก้าสิบ เพราะเวลร้อยมันนานมาก มาดูซิว่าผมจะฟาร์มได้หรือไม่เวลเก้าสิบ ที่ผมสัญญาไว้ว่าเวลร้อยทุกคนลืมๆไปนะ เวลเก้าสิบนี่แหละผม ผมคาดหวังเยอะเกินไปเดี๋ยวจะผิดหวัง เออ เอาล่ะ ขอหยุดไว้แค่นี้แล้วกัน อย่าหาว่าผมบิดล่ะ เดี๋ยวถ้าได้เจอกันอีกเดี๋ยวผมจะเอาจนเวลเก้าสิบเลย คือผลไม้มันมา มันมาแต่มันมาโคตรน้อยอ่ะ นี่ผมถึงแค่เวลแปดห้าเอง ระเบิด ระเบิดโคโคดิโล อุ๊ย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  อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม โอเค คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย เอาแค่เวลแปดห้าเองแหละ อย่าหาว่าผมบิดล่ะ